คุณสมศักดิ์ปัดน้อยจะ กลับมาจากสหรัฐพร้อมทั้งลูก
เตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทว
ร่วมอนุโมทนากฐินทุกท่านนะครับก็จะได้ทอดกฐินตามลำดับ หลังจาก ขั้นตอน การแสดงพระธรรมขณะนี้เราได้นับทราบจำนวนเงินแล้วเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า ครับจะได้ มีปัจจัยหรือว่ามีเงินเป็นบริวารกฐินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับ ของการทอดกฐินเป็นเพียงบริวารกฐินเท่านั้นแต่ก็มีความจำเป็น ก็เป็นแบบนี้นะครับ ของธรรม นะครับที่ธรรมะ ไม่เป็นไรครับส่งมหาโกโม
จะเรานะครับแล้วก็ตั้งใจไหว้พระ กราบพระ ทังอภิปูชยามะ อิมินาสอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ
สรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว
ยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลทั้งครอบครัวปัดน้อยทั้งหลายที่ได้มีศรัทธาภาษาทะนำผ้ากฐินมาเช่นเดียวกันกฐินกฐินเราก็ต้องจองก่อนต้องบอกก่อนบอกทางวัดก่อนว่าต้องจองยิ่งขึ้น พร้อมทั้งคนอื่นและแม่ชีแม่ชีจิตปัดน้อยจงมีความเจริญเป็นอย่างมาก ท่านที่ไม่เคยเข้าไป เราอาจจะคิดว่าหลงเข้าไปมีความเจริญรุ่งเรือง พร้อมทั้งบรรดาครอบครัวปัดน้อยซึ่งครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ มีจิตใจศรัทธาเป็นครอบครัว